คุณผู้ชมค่ะเรายังคงอยู่กันที่เรื่องราวการเคลมนะคะของประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างกัมพูชาเนี่ยแหละค่ะซึ่งทางด้านเพื่อนบ้านเรานะคะก็มักจะมีการออกมาเคลมสิ่งต่างๆในประเทศไทยบ้านเรากันไม่น้อยเลยทีเดียวแหละค่ะคุณผู้ชมและหนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะก็คือกระแสชุดนักเรียนไทยนั่นเองค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เองนะคะคุณผู้ชมค่ะชุดนักเรียนไทยเนี่ยกำลังเป็นกระแสนะคะได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวจีนเป็นอย่างมากเลยค่ะและล่าสุดนะคะก็กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงไปในอีกหนึ่งทิศทางหลังจากที่มีชาวเน็ตค่ะคุณผู้ชมได้มีการออกมาเคลมนะคะว่านี่แหละคือชุดนักเรียนกัมพูชาค่ะคุณผู้ชมคะโดยทางด้านของเพจดังอย่างเพจแคทดัมนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวดังกล่าวนี้แหละค่ะคุณผู้ชมและในเนื้อหานะคะที่ชาวเน็ตคนดังกล่าวค่ะคุณผู้ชมค่ะได้มีการโพสต์ภาพลงในกลุ่ม Amazing Asia Cultural Hub นะคะซึ่งเป็นภาพตอนที่นักท่องเที่ยวหรือคนดังในจีนค่ะคุณผู้ชมที่ได้สวมชุดนักเรียนไทยนะคะและพีคกว่านั้นนะคะก็คือหนึ่งในนั้นเนี่ยมีรูปภาพของสาวใบเฟิร์นพิมชนกนักแสดงชื่อดังของไทยเอาไว้อีกด้วยแหละค่ะโดยงานนี้นะคะหากแปลจากแคปชั่นภาษาเขมรเนี่ยมาเป็นภาษาไทยแล้วนะคะก็มีใจความว่าชุดนักเรียนกัมพูชาที่เราภูมิใจโลกสนใจวัฒนธรรมเขมรภูมิใจที่ได้เกิดเป็นเขมรภูมิใจที่ฉันเกิดในกัมพูชามีชุดนักเรียนสวยๆใส่ก็ดีใจแล้วขอบคุณชาวกัมพูชาที่ชื่นชอบมันและหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวค่ะคุณผู้ชมได้ถูกเผยแพร่ออกไปเพียง1วันเท่านั้นนะคะก็มีชาวไทยหลายคนค่ะได้มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นซึ่งก็แน่นอนแหละค่ะคุณผู้ชมว่างานนี้เนี่ยไม่มีใครเห็นด้วยนะคะกับการที่ชาวเน็ตเขมรท่านนี้ค่ะคุณผู้ชมออกมาเคลมชุดนักเรียนไทยในลักษณะนี้นั่นเองค่ะและขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมค่ะบางคนเนี่ยก็บอกว่าน่าจะเป็นแค่โพสต์ปั่นไปเรื่อยๆอาจจะใช้เฟซปลอมมาโพสต์นะคะซึ่งจากที่เข้าไปดูเนี่ยก็พบค่ะว่าเฟซต้นทางนั้นมีเพื่อนแค่หลักร้อยเท่านั้นนะคะและมีผู้ติดตามเนี่ยเกือบหลักพันกันเลยทีเดียวแล้วค่ะซึ่งกระแสชุดนักเรียนไทยเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่ากลายเป็นไวรัลค่ะหลังจากที่ทางด้านของวัยรุ่นชาวจีนค่ะคุณผู้ชมค่ะได้มีการโพสต์ภาพสวมชุดนักเรียนไทยค่ะเผยแพร่ในหลายโซเชียลมีเดียนะคะจนเป็นที่ฮือฮาค่ะว่ากระแสดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งชาวจีนนะคะที่ได้มีการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยค่ะคุณผู้ชมคะก็ได้มีการเข้าร้านขายชุดนักเรียนนะคะพร้อมกับซื้อชุดนักเรียนเนี่ยมาใส่ถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวเลยค่ะคุณผู้ชมและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่ทางด้านของประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างประเทศกัมพูชาเองค่ะได้มีการออกมาเคลมชุดนักเรียนไทยว่าเป็นชุดนักเรียนของกัมพูชานั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหงานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปทางด้านของเพื่อนบ้านเราค่ะคุณผู้ชมจะออกมาเคลมอะไรอีกไหม ก็ต้องรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะ